สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ก็จะพาทำนี่เลยค่ะ ลูกชิ้นค่ะ โฮมเมดลูกชิ้นหมูนะคะ ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาลูกชิ้นหมูทำต้มสุกแล้วนะคะ ก็มีส่วนผสมทั้งหมดจะลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ตามไปชมกันได้ค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาหมักเนื้อหมูของเราก่อนนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวหรือซอสฝาเขียวก็ได้นะคะ ถ้าใครมี อ้าว ใส่น้ำตาลทราย ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ สุดท้ายผงฟูนะคะ ก็สัดส่วนของเครื่องปรุงทั้งหมดจะลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ตามไปชมได้ค่ะ ใส่ส่วนผสมครบทั้งหมดแล้ว อันต่อมาก็คือน้ำแข็งค่ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ ค่อยๆใส่ทีละน้อย อันนี้ก็คือจะผสมลงไปกับเนื้อบดของเรานะคะ เนื้อหมู อันนี้ออนเอามาจากที่เขาเอามาทำไส้กรอกนะคะ มันก็จะเนื้อละเอียดหน่อยนะคะ ไม่ต้องปั่นเพิ่ม แต่ถ้าใครซื้อเนื้อบดมา มันยังไม่ค่อยละเอียด เราก็เอามาปั่นเพิ่มในเครื่องปั่นได้นะคะ อ่า ก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำแข็งป่นลงไปนะคะ ก็คนเคล้าให้เข้ากันดีจน จนน้ำแข็งละลายหมดนะคะ พอได้มาแบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะเหนียวข้นขึ้นนะคะ เราก็พร้อมที่จะนำไปลวกในน้ำร้อนได้เลยค่ะ การต้มลูกชิ้นลวกลูกชิ้นก็ง่ายๆนะคะ เราก็มีวิธีและมีเทคนิคเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ก็คือหมูที่เราคนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะไปแช่ในตู้เย็นสักปึ๊บหนึ่งค่ะ สักพักหนึ่งนะ สามสิบนาทีนะคะ พอ สามสิบนาทีผ่านไปแล้วเราจะมาต้มในน้ำร้อนกันค่ะ น้ำไม่เดือดนะคะ เราตั้งไฟแบบอ่อนๆเลยค่ะ น้ำร้อนนะคะ แต่ไม่เดือด ทำไมถึงไม่เอาน้ำเดือด เพราะว่าถ้าเราใช้น้ำเดือด จะทำให้ลูกชิ้นเราแตกไม่สวยนะคะ ก็คือน้ำร้อน ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ ปั้นลูกชิ้นแบบนี้ค่ะ บีบขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ช้อน ตักออกเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงในหม้อน้ำร้อนเราเลยนะคะ แล้วก็ปั้นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะคะ ก็จะได้ลูกชิ้น ที่ อร่อยนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ เราทำเองเนาะ ก็ปั้นไปนะคะ ปั้นไปจนหมด แล้วก็ เราใส่ไปในหม้อต้มแบบนี้ พอลูกชิ้นลอยขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ พอลูกชิ้นลอยขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้ก็แสดงว่า สุกแล้วค่ะ ตักออกได้นะคะ เราก็ตัก ใส่ใน อ่างน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้นะคะ นอกน้ำเย็นเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกชิ้นหมูโฮมเมด ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ สะอาด สะดวก ปลอดภัย อร่อยด้วยค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปเด็ดๆ เมนูดังๆ เมนูอร่อยๆต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ